สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ก็มารีวิวนี่เลยครับ VSF สอง ครับ นี่เจอมา Double Six นะครับผมล็อตญี่ปุ่นนะฮะ นี่ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ มีตัวโมเดลเสาแล้วก็ฐานนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวโมเดลกันก่อนครับ นี่ตัวนี้แถมเท่ นะครับหูฟังสีไม่เหมือนเพื่อนนะครับ เป็นสีแดงนะครับผมเจอมา Double Six นะครับ นี่ครับดูหน้าตา ถุงมือนะครับ นี่เข็มขัดนะครับ บ่งบอกถึง ใช้สายฟ้านะครับ มีความรวดเร็วนะครับผม ตัวตาปั๊มนะครับได้อยู่ใต้นี่เหมือนกันครับ อยู่ใต้ผ้าคลุมหมดเลย ครับเดี๋ยวเราไปดูเสากันบ้างดีกว่าครับ เสาของตัวนี้จะเป็น C นะครับผมมีเครื่องหมาย C อยู่นะครับ แล้วก็ฐานครับ เป็นเฟสโตสองพันสิบเจ็ด Made in China C เห็นไหมฮะลิงก์กันนะครับ แล้วครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ ประกอบกันก็ง่ายมากเลยเพราะชุดนี้เขาไม่มีหมุดกันนะฮะ เสียบแล้วก็เอาฐานมาแปะ ชึบ กดเบาๆนะครับผมเพราะมันแรงนะฮะ <laughs> นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ